มีความเห็นจากสสพรรคก้าวไกลคนหนึ่งนะครับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพคุณชยพล สะท้อนดีนะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยพรรคยังไม่ได้พูดคุยเรื่องของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องโฟกัสการทำงานไปก่อนจะมัวภาวะพะวง มันก็คงทำไม่ได้มันก็เหนือการควบคุมนะครับเดี๋ยวก็จะมีงานที่สำคัญเช่นกรรมาธิการงบประมาณปี 67 ส่วนเรื่องของยุบพรรคเนี่ยคุณชยพลบอกว่าไม่กลัวไม่ซีเรียสแล้วก็มองอีกด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะดีเสียอีกถ้ามีก็เหมือนเป็นการกำหนดเวลาที่มันชัดเจนจากเดิมที่ต้องทำงานครบ4ปีนะฮะถ้าเหลือเวลาอีกสัก3เดือนใส่ระเบิดเบิ่มมากกว่าเดิมไปเลย
ออกมาแบบอารมณ์แบบคุณวิโรจน์นะ
เวลาน้อยแล้วไงเอาให้เต็มที่ไปเลย
ทำไมต้องใช้ประโยคว่าต้องใช้ระเบิดใช้อะไรคุณก็บอกคุณก็ทำงานให้เต็มที่ตอบสนองต่อทุกเสียงของประชาชนที่ให้มา
เขาพยายามเปรียบเทียบหรือเปล่าให้เห็นภาพอาจารย์
นะฮะก็เหมือนเห็นภาพไงไล่หนูไปอยู่กับแมลงสาบและสุดท้ายไงฮะผมยังเห็น ไปกินข้าวกับแมลงสาบอยู่เลยอะ
อันนั้นก็เห็นภาพ
ฮะก็
ชัดมาก
เดี๋ยวมันเข้าตัวนะ
อืม
คือเนี่ยอันเนี้ยผมสำหรับผมนะไม่รู้นะพี่ชูวัฒน์เขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะแต่เขาแค่รู้สึกว่าตะกร้าคำในลักษณะแบบนี้มันทำให้เกิดความฮึกเหิมอะ
อืม อืม
แต่ในด้านกลับกันมันเริ่มที่จะบอกว่าไอ้การทำให้ปลุกใจและฮึกเหิมพวกนี้แหละมันจะกลับมาเป็นหอกทิ่มแทงคุณเองโดยไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากหรอก
ปลุกใจ อืม ครับ
คือผมไม่เข้าใจว่าจะทำไปทำไม
อืม
จะพูดไปทำไมในสิ่งเหล่านี้ นะฮะแล้วขอโทษนะยุคนี้คนพร้อมแหกคุณมีเพียบ ผมพูดไว้ก่อนแล้วนะได้ยินสะท้อนมาจากพรรคการเมืองคือนี่ขนาดพรรคการเมืองยังไม่ลุมคุณนะครับ
อืม ครับอืม
แค่ผมได้ยินมาล่าสุดนี่ผมก็อึ้งแล้วนะ ว่าเขาจะตั้งกรรมาธิการจะขยับเรื่องนิรโทษเนี่ย
อ่า
มีใครไปบอกว่าให้ชะลอไว้ก่อน
อืม
คือ อะไรที่คุณทำไว้ข้างหลังอ่ะกับสิ่งที่คุณพูดข้างหน้ามันไม่สอดคล้องกันเนี่ย
อืม
ก็
คือคุณตอแหลผมไม่ว่านะแต่ประเด็นก็คือว่าผู้คนที่คุณไป ทำให้เขาเชื่อแล้วเขาก็พูดง่ายๆคือได้รับผลกระทบอ่ะ
อืม
คนเหล่านั้นอาจจะรู้สึกยังไง
ครับ
คิดถึงเขาจริงๆหรือเปล่า
อืม
คือแต่ผมว่าไม่ว่าจะยังไงจะสู้แบบไหนยังไงจะโยนระเบิดตูมๆเลยขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าในทางหมายถึงว่า
ที่เขาเปรียบเทียบให้ฟังนะ
ไม่ได้โยนระเบิดเปรียบเทียบเฉยๆเนี่ยนะ
ครับครับ
มันไม่ง่ายนักหรอก
อืม
เพราะว่า ผมว่า พรรค อะไรล่ะพรรคก้าวไกลใหญ่เกินไป
ครับ
ที่จะมีทิศทางเดียว
อืม
ใหญ่เกินไปที่จะมีทิศทางเดียว
อืม
อัน
ผมว่าบางคนน่ะคงจะเลือกที่จะถอยเพราะว่าคุณดูดซับผู้คนมาแบบ
นี้นี่
อืม
มันไม่เหมือนกับกลุ่มครีมที่ก่อตั้งพรรคไง
เดี๋ยวนะ มัน พี่บอกมันหลากหลายหนทางหรือมันคือสเปซสปะ
มันมีกลุ่มอนาคตใหม่ ไม่ผมยังไม่คิดว่าเป็นสเปะสปะนะคือมีความเป็นไปได้สมมุติว่าสมมุตินะว่ามันเกิดการยุบพรรคเนี่ยมันจะแตกออกมาเป็นสองพรรคใหญ่
มันมากกว่าหนึ่งทาง อืม อ่า
พรรคหนึ่งก็คือพรรคคนที่เป็นอนาคตใหม่เดิม
ครับ
กับอีกพรรคหนึ่งก็จะเป็นพรรคแบบ รู้สึกว่ากลางๆหน่อยที่รู้สึกว่าจะไม่แตะเรื่อง112เรื่อง
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็มีนักวิเคราะห์บางฉบับที่ผมเห็นในมติชนหรือไงเนี่ยก็มองว่ามันก็จะเป็นพรรคไอติมหนึ่งพรรค
อ่า อ่า
อืม
ก็คือนิวเดมนั่นแหละ
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหมก็อีกพรรคหนึ่งก็เป็นพรรคอนาคตใหม่เดิมที่ยังยืนยันแนวทางต่อสู้
อ่า ครับ
แม้จะเจ็บปวดอะไรเงี้ย
อืม
ก็แต่ผมยังหวังว่าจะไม่นำไปสู่การยุบพรรคนะ
ครับ
อืม
ยังหวังอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ไม่หวังด้วยเรื่องของการใช้ sniper ทางกฎหมายก็คือเจาะ
อืม
จริยธรรม 44 คนหรือมากกว่านั้น
โอ้ อันนี้ผมคิดว่าเกินเหตุมากเพราะว่าการนำเสนอที่เป็นปัญหาคือถูกนำเอาไปใช้หาเสียงนะ
อืม อืม ครับ
ส่วนที่เขา44คนร่วมลงชื่อเพื่อที่จะเสนอแก้ในสภาเนี่ย
อืม
ไอคนที่จะไปฟ้องเนี่ยคุณไปอ่านดูหรือยัง
อืม
มันเป็นร่างขอโทษนะครับมันเป็นร่างที่ดีมากร่างนึงนะ
ฮะ ครับ
พี่ชูวัฒน์
อืม
มันเป็นร่างที่ออกมาโดยเจตนารมณ์ที่ต้องการ diffuse ปัญหาจริงๆ
ครับ
แต่เผอิญจังหวะของมันคือมันต้องถูกใช้ไปในการหาเสียงเนี่ยมันก็ทำให้กลายเป็นอะไรที่แบบ
อืม อืม
ปลุกปั่นแบบ
ปลุกปั่นเข้าใจง่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าฮะ
แม้พรรคจะยืนยันว่าฉันแก้ไขอย่างเดียวไม่เลิกนะตอนนี้เขาไปดู
ครับ ครับ
TikTok นะฮะ เขาเอามาแฉเพียบเลยว่าใครบอกจะแก้ไขบ้างอะไรเงี้ยแต่โอเคก็อีกเรื่องนึง
อ่า อ่า
แต่ประเด็นก็คือผมเชื่อว่า44คนนี้ไม่เกี่ยว
ใช่
อันนี้คือลงชื่อและต้องการทำตามกระบวนการ
ครับ
ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ซะด้วยซ้ำอันนี้ผมคิดว่าอันนี้จะเละเทะมากถ้าจะนำไป
ก็เสนอในนามพรรคการเมืองอะเนาะสสในพรรคก็ต้องเป็นไปตามมติพรรค ใช่ใช่
ใช่
สู่การ
ครับ
เพราะว่าจริงๆศาลไม่ได้บอกว่าตรงนั้นผิดนะ
ฟันกันในทางจริยธรรม
กระบวนการในสภานิติบัญญัติการเข้าชื่อกันเสนอเป็นการกฎหมายเนี่ยไม่ได้ผิดนะ
อืม
อืม
นั้นผมถึงเอาจริงๆผมก็ไม่อยากให้โดนแล้วก็
อืม
ไม่ควรโดนก็ยืนยันว่าไม่น่าจะผิดแต่ว่าศาลเนี่ยระบุชื่อที่เขียนชื่อกันมาใครไปประกันตัวบ้างใครอะไรบ้าง
อืม อืม อ่า อ่า
อันนั้นนะผมว่าเผลอๆน่ากลัวกว่า44 คน
เดี๋ยวนะอ๋อคนที่หมายถึงคนที่โดนแล้วก็สสได้ไปประกันตัวใช่ไหม
คือศาลมีองค์ประกอบหลายอันในคำ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
วินิจฉัย
ใช่
คนที่ไปประกันตัว
ครับ
คนที่โดนคดี
ลงครับ
อืม
คนที่อะไรอย่างเงี้ยที่ระบุชื่อเลย
อืมอืม อืม
ในคำวินิจฉัยอันนี้น่ากลัวกว่าตัว 44คน
ในคำวินิจฉัยใช่ใช่ครับ เรื่อง 44 คนนี่นะครับเลขาธิการป.ป.ช.นะครับปิดท้ายนิดหนึ่งก็คือว่า บอกว่าได้รับเรื่องแล้วขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบนะครับว่าเรื่องนี้มีมูลหรือเปล่าหากว่าพบว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนมีมูลก็จะส่งให้คณะกรรมการป.ป.ช.พิจารณาต่อไปในการตรวจสอบ
อืม
44 คนนะครับจะถูกร้องเรียนโดยการแยกพิจารณาเป็นรายบุคคลว่าแต่ละคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเสนอกฎหมายอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวนะ จะไปดูว่าเป็นผู้ยกร่างผู้เสนอร่วมลงชื่อไม่ใช่เหมารวมทั้งหมดเฮ้ยมันก็ไม่ได้นะ ผมว่าคนร่างเขาก็ คุณอ่านเนื้อหายังไง คุ
<laughs>
ณจะแยกเล่นผู้ร่างผู้เสนอผู้ร่วมลงชื่ออะไรอย่างนี้เหรอ
เออ แบบ
จะแยกแบบนี้เหรอ
ผู้ร่างผิดผู้เสนอผิดลงชื่อไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เลยผมคิดว่าเขาทำในกระบวนการของสภานี้คือ มันชอบทำด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
อืม ฮะ
ถูกไหมแต่เข้าใจแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องนี้คือ
ครับ
ลุงชวนให้ปะ
แต่ป.ป.ช. ไม่มีอำนาจเหมาเข่งอยู่แล้วมั้ง
อืม
ใช่ไหมเขาก็ต้องดูว่า
เป็นรายบุคคลไป
จริยธรรมมันก็เป็นเรื่องบุคคลไง
ใช่ใช่
เขาก็ต้องดู
ไม่พี่แต่ว่าในเมื่อจริยธรรมมันเป็นเรื่องของที่เขาจะตรวจสอบมันเป็นเรื่องของการยื่นกฎหมายน่ะ
อันนี้คือว่าตามหลักการ อืม
ซึ่งมันชอบทำด้วยตัวมันเองอยู่แล้วไง
ครับ
คุณแล้วคุณจะไปมองทำไมผู้ยกร่างผู้เสนอผู้ร่วมลงชื่อ
อืมอืม
อันนี้งงอ่ะ ก็ศาลเขาตัดสินมาแล้วว่าไอ้การกระทำที่กระทำกันในอยู่ในกระบวนการนิติบัญญัติมันไม่ผิดนั่นคือสิ่งที่เป็นครรลองที่ควรจะต้องทำซะด้วยซ้ำ
อืม
ก็คือกระบวนการของนิติสงครามมันเป็นแบบนี้แหละคือพอศาลผู้เขียนมาแบบไม่ชัดเนี่ย
อืม อืม
มันมีคนไปยื่นร้องป.ป.ช.
ตีความได้หมดฮะ
หรือป.ป.ช.เห็นเองก็ตามเนี่ย
โอ้โห
ครับ
เขาก็หวั่นใจก็ยื่นไว้ก่อนแล้วเป็นเรื่องภาระของศาลไป
อ่าครับอ่ะ
ไอ้นี่ออกมายังไงพี่ชูฉบับเต็มออกมายังฮะ
แต่ว่าศาลที่จะโดนเนี่ยคือศาลอาญานะฮะซึ่งจะ ศาลฎีกาแผนก
คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทาง
คดีอาญาเนี่ย
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
การเมือง
อันเนี้ยก็จะมีวิธีวินิจฉัยวิธีพิจารณาคดีแตกต่างจากศาลรัฐธรรมนูญนะ
อืม อื
อืม
ม
ฮะ
น่าสนใจนะครับกรอบการทำงานต้องเสร็จภายใน2ปีนะครับเรื่องนี้มีความเห็นจากดร.มุนินทร์พงษาปานนะครับอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและเป็นอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ด้วยพูดถึงผลพวงจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีล้มล้างการปกครองโดยบอกว่าการร้องเพื่อให้ยุบพรรคเนี่ยที่เป็นมาตรการซึ่งถูกกำหนดอยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 1 มีการเขียนถ้อยคำในมาตราดังกล่าวเนี่ยคล้ายๆกับมาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญแต่ว่าไม่ได้มีการอ้างอิงโดยตรงว่าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
มาตรา เกิดศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 49 แล้วต่อไปต้องดำเนินการตามมาตรา 92 ของพรบพรรคการเมืองหรือไม่นะครับแล้วก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญอาจมีคำสั่งให้ยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคก็ได้เพราะว่ามาตรา 92 วงเล็บ 1 ของพรบพรรคการเมืองไม่ได้บังคับว่าต้องยุบหากศาลมองว่ามันไม่ถึงขั้นล้มล้างการปกครองตามมาตรา 92 วงเล็บ 1 ก็อาจจะมีมาตรฐานในการพิสูจน์ความแตกต่างจากมาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญศาลอาจไม่ยุบพรรคก็เป็นได้
นะอาจารย์มุนินยังกล่าวต่อนะครับแม้หลายคนมองว่าโอกาสที่ศาลจะไม่ยุบนะฮะพรรคเกิดขึ้นได้ยากเพราะศาล มีคำวินิจฉัยออกมาแล้ว ว่าการกระทำเป็นการล้มล้างการปกครองแม้จะเป็นการล้มล้างตามรัฐธรรมนูญ มันก็น่าจะเป็นการล้มล้างเดียวกับตามกฎหมายของพรรคการเมืองหรือไม่หลายคนก็คาดคิดนะครับว่าผลที่ออกมาจะส่งผลแบบนี้แต่ต้องยืนยันในหลักการกฎหมายว่ามันยังคงมีความเป็นไปได้ที่ศาล อาจจะยุบหรือไม่ยุบก็ได้โดยศาลอาจจะมองว่าไม่ใช่การล้มล้างการปกครอง นะฮะ
ศาลยังมีอำนาจพิจารณาอยู่
โทษนะ
เพราะเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่แยกต่างหากจากรัฐธรรมนูญเพราะหากรัฐธรรมนูญเขียนสอดรับกันชัดๆเลยว่า ถ้าศาลวินิจฉัยตามมาตรา 49 แล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคตามพรบพรรคการเมืองถ้าแบบนี้มันคือชัดเจนปฏิเสธไม่ได้แต่ว่าเมื่อวินิจฉัยว่าเข้าข่ายตามมาตรา
อืม
49 ของรัฐธรรมนูญแล้วให้ดำเนินการตามมาตรา 92 ของพรบพรรคการเมืองเลย
อืม
อย่างที่เห็น คือมันไม่ได้มีการโยงกันชัดขนาดนั้นพูดง่ายๆว่าไอ้มาตรา 92 มันไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่าต้องยุบพรรค
ครับ
ก็
นะฮะ
ใน จริงๆในคำวินิจฉัยบอกถึงขนาดล้มล้างการปกครองเลยเหรอ
อืม
อันนี้
อืม
ผมว่ามันอ่านมันก็ยัง
ไม่นะผมว่า
ซอกกร่อน
ไม่นะ
ไปไม่ถึงตรงนั้น
ทำลายใช้คำนั้น
ใช่ใช่ใช่มันเป็นใช้คำนั้นมากกว่า
คือ เขาแค่บอกว่าเหมือนจะบอกว่าการแก้ไขที่มีจุดหมายปลายทางไปอยู่ที่การยกเลิกนั้นกระทำไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็มีข้อเสนอว่าวิธีถ้าจะแก้มันก็ต้องไปแก้ในกระบวนการทางนิติบัญญัติ
ครับ
นะพูดง่ายก็คือว่า จะเพิ่มหรือจะลดจะเลิกหรือจะเพิ่มหรือไม่เลิกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเลิกเอามาใช้หาเสียงเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ นำไปสู่ความขัดแย้งนั่นแหละบ่อนซ้อกร่อนทำลายอะไรก็ว่าไป